การพาไปอ๋อใช่ใช่สถานการณ์พาไป ประสบการณ์นะประสบการณ์ล้วนๆเลย ขอบคุณนะคะคุณกาซ่า บางทีแวะไปแล้วก็ไม่ค่อยได้คอมเมนต์นะคะเพราะว่าเก๋ก็ ทำหลายอย่างเนาะต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆก็คอมเมนต์ทักทายอยู่บ้าง แล้วก็หยุดบ้าง นี่นะคะเราก็เอามาซ้อนกันแบบนี้นะคะ ซ้อนกันแบบเนี้ยเนี่ยปึกแบบนี้ก็ได้แล้วก็ม้วนนะคะม้วนอย่างเงี้ย ม้วนอย่างเงี้ย ม้วนไป แล้วก็หั่น ประมาณ1 เซนเนาะไม่เอาใหญ่ไม่เอาเล็กมาก <laughs> ถ้าเอาเล็กมากเดี๋ยวมันพันคอ <laughs> นี่นะคะเดี๋ยวเรามาหั่นใบชะพูกันนะคะหั่นใบชะพูกันแป๊บหนึ่ง ใบชะพูขอบคุณนะคะแกงหอยใส่ใบชะพูเข้าสูตรเลย <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยายคุณยาย JR สวัสดีค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาหั่นใบชะพูกันนะคะ หรือว่าจะเอากรรไกรเดี๋ยวขอเอากรรไกรตัดเลยดีกว่าเพราะว่าไม่จะได้ไม่ต้องเอาเขียงออก นี่ตัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ประมาณ1 เซนนะคะ หอมเลยค่ะ นี่ ขอบคุณนะคะ ถ้าใครจะนั่นก็หั่นซอยๆก็ได้นะคะ เสร็จแล้วอันนี้ก็เอามาซ้อนกัน แล้วก็ม้วนม้วนแบบเนี้ยม้วนพันๆอย่างเงี้ย นิดเดียวเองเห็นไหมคะไม่เยอะหรอก นี่นะคะหั่นไปอย่างนี้เลย ประมาณ1 เซนนะคะ บางคนก็เอาเล็กกว่านี้นะแต่กี่ว่ามันเล็กแล้วมันไปพันคอ <laughs> ว่าไป ขอบคุณนะคะขอบคุณย่าน้องคุณนะคะหิวแล้วหิวแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะย่าใจเย็น <laughs> คุณเก๋ก็รีบจนมือสั่น <laughs> เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะผัก2 อย่างนะคะ ผัก2 อย่าง เดี๋ยวเราเอาอันนี้ ออกก่อนนะคะ เดี๋ยวมาติดไฟกันได้เลยนะคะ Thank you so much. Thank you so much. Hello my friend.
แล้วเราก็ต้องมากดแม่ไก่สวัสดีค่ะแม่ไก่ชมแอร์พี่พิมพ์สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ ป้าปุ๊สวัสดีค่ะ <laughs> ป้าปุ๊ทำอะไรกินคะ เจอยายเล็กหรือยัง เจอยายเล็กหรือยังอันนี้นะคะเก๋จะพามากินมาทำแกงนะคะแกงหอยแมลงภู่ นี่นะคะเป็นหอยแบบว่าสำเร็จแล้วนะคะนี่นะคะ สำเร็จแล้ว ทางเหนือนิยมแกงหอยแครงอ๋อเป็นหอยจุ๊บใช่ไหมใส่ใบชะพู พี่ขี้เกียจแกะ <laughs> น่าสนใจนะแกงอันนั้นก็ชอบนะนี่นะคะหอยแมลงภู่นะคะแล้วก็ ใส่ใบชะพูนะคะใส่ใบชะพูกับใบ เขาเรียกอะไรนะ ใบชะอม ชะอมกับ ใบชะพูนะคะมาค่ะเดี๋ยวเรามาติดไฟกันได้เลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นหม้อแกงของเรานะคะ มีอะไรอีกไหมขาดอะไรอีกไหมคะขอบคุณนะคะยาซีนสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเมื่อกี้อยู่บ้านยาซีนไม่ได้ทักใครเลยรีบ เกรงใจ ทักแล้วต้องทักหลายคนนะคะคุณ รูปานีสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะขอบคุณคนภาษาอังกฤษนะคะ Hello my friend thank you so much นะคะที่อยู่ข้างบนแล้วก็ที่ลงมาทักทายนะคะ วันนี้นะคะบ้านเก๋ๆพามาทำแกงนะคะแกงหอยนะคะแกงหอยแมงภู่ ใส่ ใบชะอม แล้วก็ใบชะพูนะคะนี่นะคะเครื่องแกงนะคะก็จะมีกะทินะคะมีกะทิ มีพริกนะคะพริกสำเร็จรูปแล้วนะคะพริกแกงแล้วก็น้ำตาลนะคะแล้วก็กะทิ2กล่องแล้วก็ผงปรุงรสต่างๆก็เพื่อนๆก็จะทำได้ตามปกตินะคะใครอยากใส่อะไรก็